สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับวันนี้ผมกับช่างชินอยากจะมาแนะนำที่ลูกค้าถามถึงก็คือหายไปพักแล้วเออลูกค้าถามถึงกันเยอะก็เลยอ่ะลองมากันที่เป็นหน้าโต๊ะสแตนเลสนะครับแบบนี้ฮะแล้วก็เป็นใบเลื่อยคู่หน้าหลังก็คือมี scrolling และราคาที่ประหยัดนะครับวันนี้มีสองรุ่นให้เลือกแล้วก็แยกจำหน่ายพวกโต๊ะด้วยเครื่องด้วยวันนี้มาเป็นรุ่นที่ดีขึ้นมาจากรุ่นที่แล้วที่ผมเอามานะครับกับรุ่นคล้ายๆเดิมนะครับตัวนี้ก็มีทั้งประหยัดแล้วก็ราคาดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าทั้งสองตัวน่าใช้ทั้งคู่เดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับว่าสองรุ่นมียังไงบ้าง ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยหรือจะเป็น ไลน์ แอด ไทยคาร์เพนเตอร์นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัทคาร์เพนเตอร์ทูลเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับเจ้าโต๊ะเดี๋ยวผมพูดถึงโต๊ะตัวนี้ก่อนนะฮะโต๊ะที่ผมเอามาจำหน่ายราคาย่อมเยาเริ่มต้นคือตัวเขาเนี่ยเป็นสแตนเลสหน้าโต๊ะนะครับหน้าโต๊ะเป็นสแตนเลสแล้วก็ตัวนี้ฮะเขาจะมีรั้วตัดรั้วตัดเนี่ยเลื่อนไปได้ได้ถึง เมตรยี่สิบสองเลยครับสี่ฟุตนะฮะช่างชินลองเลื่อนดูนะฮะจากอันนี้จริงๆตรงนี้จะเป็นเลื่อยนะครับเดี๋ยวให้ดูเลื่อยอีกทีหนึ่งเนี่ยผม จะดูให้ดูว่าระยะตรงนี้เมตรยี่สิบสองคือประมาณสี่ฟุตก็ตัดไม้ได้แผ่นหนึ่งเลยนะครับหมายถึงว่าตัดด้านกว้าง ทีนี้ระยะตรงนี้เป็นระยะสไลด์แต่เท่าที่ดูช่างชินเท่าที่ดูมันมันไม่ให้ตัวนะ
มาให้ตัวนี้จะค่อนข้างจะเออ
ค่อยๆจะเสถียรใช้ได้นะนิ่งไม่ไม่ไม่ก๊อกแก๊กนะเพราะมันมีลูกปืนประคองอยู่ในรางอลูมิเนียมของเขานะ เอออันนี้ก็เรียกว่าผมดูแล้วแล้วก็ลื่นนะครับลื่นแล้วก็ไม่ให้ตัวความน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ก็ดึงออกได้นะสองฝั่ง อ่าไม่เป็นไรช่างชินเดี๋ยวก่อนอันนี้ให้ลูกค้าดูว่าโต๊ะขนาดเท่าไหร่ความสูงตอนนี้มันจะเจ็ดสิบห้าเซนนะก็อาจจะเตี้ยนิดนึงแต่ว่าจะไปหนุนเอาก็ได้ ตรงนี้ที่เขาให้มาตรงเนี้ย เขาจะเหมือนเป็นเหมือนจะเป็นเราเตอร์มาให้เราก็ได้ถ้าเราถ้าเราจะติดนะหรือถ้าท่านอยากจะไปเจาะเพจแต่ถ้าท่านไม่ใส่เราก็ดึงออกได้นะครับดึงออกแต่โต๊ะเนี่ยเขาจะมาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะจำหน่ายแยกนะครับโต๊ะแล้วก็เลื่อยอันนี้ผมก็จำหน่ายแยกเช่นกันเดี๋ยวช่างจินให้ให้ลูกค้าดูเลื่อยก่อนเผื่อใครอยากจะอุดหนุนเลื่อยแยกไปเนี่ยฮะตรงนี้เป็นใสๆอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เขาจะเป็นตัวใบเนี่ยจะเป็นแปดนิ้วสูงขึ้นมาได้ห้าสิบสี่มิลนะครับตามสเปคตัวมอเตอร์ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับเนี่ยฮะเขาจะมีสเปคอยู่มอเตอร์ สองพันสี่ร้อย วัตต์แล้วก็ตัวมอเตอร์เขาจะเป็นทั้ง scrolling และตัวเลื่อยเลยจะใช้สายพานดึงแต่ว่าก็จะมี vacuum ก็คือตัวตัวดูดตัวดูดฝุ่นนะฮะ มอเตอร์จะมีสองตัวมอเตอร์นี้จะขับ scrolling จะถูกขับด้วยสายพานนะครับ อยู่ตัวเดียวกับตัวใบเลื่อยแปดนิ้วกับสี่นิ้วนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นตัวดูดดูดฝุ่นลงมานะฮะดูดฉุดฉุดฝุ่นลงมาด้านล่างตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สำหรับดูดฝุ่นนะครับแล้วก็เอาใบขึ้นลงนะครับหมุนที่นี่เลยมันจะขึ้นลงทั้งชุดเป็นชุดตรงนี้นะครับสำหรับตัว เลื่อยนะครับก็ขึ้นลงหมุนจากตรงนี้เอาเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ นะขึ้นลงนะครับเนี่ยมันจะขึ้นลงทั้งชุดตรงนี้เขาจะทำเฟรมยึดมาเลยเอออันนี้เขาจะพัฒนามากลุ่มหนึ่งแล้วก็คือตรงนี้จะหมุนไปพร้อมกันนะครับตรงนี้ มอเตอร์สำหรับดูดฝุ่นนะครับแล้วตรงข้างล่างเนี่ยเขาจะให้ตัวเนี่ยฮะถุงถุงฝุ่นเป็นถุงผ้านะครับก็เสียบเข้าไปใต้นี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ช่างชินเอาลงมาประกอบก่อนนะครับอ่ะเอาลงเบ้าได้เลยตรงนี้ อ่าเนี่ยฮะลงเบ้าปุ๊บด้านล่างเขาจะมีน็อตให้เราหมุนดูดเข้าไปนะครับผมขอข้ามไปด้านหน้าเป็นยังไงตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น scrolling อ่ะเดี๋ยวชินหมุนขึ้นมามันจะขึ้นทั้งชุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัดถ้าท่านอยากได้ scrolling อ่ามันจะขึ้นลงพร้อมกันนะครับอย่างนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ scrolling ก็เอาขึ้นมาแต่เปิดมันจะ scrolling เนี่ยเป็นการหมุนย้อนเพราะว่าถ้าเราดันไม้มานะครับมันจะหมุนย้อนไม่ให้แตกนะครับแต่ตัวนี้จะกินลงนะครับตอนกินอย่างที่ผมเคยพูดมันจะแตกด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัวกรีดล่างหรือ scrolling นะครับก็กินมาตัวนี้ก็จะ set up มาให้เราแล้วเราก็กินไปได้เลยตัวนี้แปดนิ้วตัวนี้เป็นอลูมิเนียมก็งานสวยดีนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจำหน่ายแยกนะครับผมไม่จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่วันนี้จะจำหน่ายเป็นชุดไปก่อนนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ก็ขยายออกได้นะเป็นลูกกลิ้งรับไม้นะครับเนี่ยฮะ อ่าอย่างเงี้ยฮะ ดึงออกซ้ายขวาเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมาเลยตรงนี้เมตรหกสิบนะวัดเนี่ยฮะระยะ สเปซนะครับเมตรหกสิบ เมตรเจ็ดสิบเลยแต่ถ้าดันไป สุดเลยนะ อ่าหรือว่าอาจจะใช้สเปซอยู่ที่ประมาณ สองเมตรสี่สิบ อยู่ประมาณนี้สองเมตรห้าสิบนะฮะสเปซเนี่ยฮะก็ใหญ่พอสมควรนะโต๊ะแล้วก็ความกว้างรวมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ก็อยู่ที่ตีเท่าว่าเมตรเจ็ดสิบห้าเมตรแปดสิบฮะกลมๆหมายถึง space นะครับ space โดยรวม ส่วนรั้วซอยนะครับท่านก็ระยะตรงนี้เป็นรั้วซอยนะครับ อาจจะได้สั้นแต่ช่างชินก็บอกว่าถ้าอยากได้รั้วซอยก็คือเอาตรงนี้ใส่เข้ามานะครับแล้วก็ล็อกตรงนั้นมีปลดล็อกนะเดี๋ยวดูดูด้านล่างนะครับเห็นไหมฮะปลดล็อกปึ๊กแล้วมันก็จะล็อกอ่าอย่างเงี้ยครับสลัก
เสร็จแล้วก็ถอดถอดเหล่านี้ออก
มันก็จะ ต้องถอดตัวนี้ถอดออกนะครับจะพลิกไม่ได้นะครับ
พลิกไม่ได้ตัวนี้จะพลิก
ถอดออกเลยอย่างเงี้ยอ่าถ้าเราอยากจะซอยไม้นะครับเราก็ถอดรั้วตัดออกเลยนะครับ
ทีนี้ก็เอาตัวมาใส่
อ่าทีนี้เราจะเอารั้วซอยมาเอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ตรงนี้ก็จะได้อยู่ระยะประมาณอย่างน้อยมีหกสิบเซนได้เลยนะครับหกสิบสองเซนหกสิบเอ็ดเซนในกลางครึ่งไม้อัดด้านด้านด้านในยาวหรือว่าท่านจะทำต่อของท่านไปเลยก็ได้นะครับต่อโต๊ะ ให้มันกว้างเท่ากันแล้วก็จะได้ซอยหรือจะต่อฝั่งนี้ก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือจะโมต่อไปนะครับทั้งเซตนี้นะครับส่งราคารวมส่งด้วย สองหมื่นสี่พันห้าร้อย รวมส่งนะครับถามว่ารับประกันมอเตอร์ไหมยังไงตรงนี้ผมรับประกันดูแลให้หกเดือนในสภาวะที่ท่านไปถึงและใช้งานปกติแต่ถ้าท่านไปใช้แล้ว ตอนใช้งานมันใช้งานหนักหรือว่ามอเตอร์ไหม้อะไรอาจจะขออนุญาตเรื่องของอะไรก็คือทุ่นหรืออะไรนะครับที่จะต้องลูกค้าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าผมจะบริการค่าแรงให้ฟรีถ้ากรณีที่มาหน้าร้านแต่ลองใช้ดูครับเดี๋ยวลองเปิดฟังเสียงดูครับ ครับสำหรับสวิตช์เขาจะให้มาแบบนี้นะครับเป็น manual นะครับเปิดปิดตรงนี้เป็นสวิตช์มอเตอร์ที่ใช้สำหรับตัวเดียวเลยคือมอเตอร์ตัว มอเตอร์หลักๆนะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์ส่วนมอเตอร์ที่แยกไปก็คือมอเตอร์สำหรับดูดฝุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับ เนี่ยฮะแต่อันนี้ยังไม่ใช่ brushless นะแต่มันก็โอเคนะถ้าท่านไม่ได้ใช้ scouring ท่านก็เอาลงมันก็จะมา scouring หายไปแต่ข้างบนนี้ยังเหลืออยู่ยี่ ยี่สิบมิลเนี่ยตัดไม้แผ่นๆเนี่ยสบายเลยนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ครับทีนี้ผมอยากจะให้ดูตัวเนื้องานนะฮะตัวนี้ฮะงานดูฮะทำมาเป็นสีระเบิดแล้วตัวนี้พับได้นะครับเผื่อท่านจะไปทำหน้างานหรืออะไรเนี่ยฮะ job site ได้พับเก็บ อ่าผมก็จะมีรูปสำหรับการใช้งานเนี่ยฮะตัวนี้ลองดูนะครับตัวนี้งานเขาแล้วดูใต้ล่างดูเครื่องดูอะไรนะครับผมว่างานเรียบร้อยเรียบร้อยกว่าที่ผมเอามาล็อตแรกเลยอันนี้ผมเปลี่ยนเจ้านะครับผมว่าอันนี้เจ้านี้สวยดีงานดีนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย รวมส่งนะครับมาหน้าร้านผมลดให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่ากล่องก็ใหญ่พอสมควรนะครับแยกเป็นสองกล่องนะครับ ครับรุ่นนี้เป็นรุ่น สองหมื่น กลางๆแต่ถ้าเอาราคาสูงขึ้นมาแต่ว่างานจะเป็นอีกแบบเลยนะวันนี้ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องแบบ brushless และเสียงเงียบนะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์แยกเลยมอเตอร์มีสามตัวแล้วก็ตัว สไลด์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ตัวนี้งานดีขึ้นมากๆเลยเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับมีลูกปืนมี งานดีขึ้นเยอะครับแต่ผมมาเปิดราคานี้เฉพาะแค่สิบตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าผมเอามาลองตลาดดูสิบตัวตัวนี้มาหน้าร้าน สามหมื่น ส่งให้ขอค่าขนส่ง สองพัน เพราะว่ากล่องใหญ่นะฮะแล้วก็อะไรอีกวันนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมๆแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกแต่ผมว่าราคานี้มีคนจองตัวแล้วก็คือตัวนี้อ่ะชินลองให้ลูกค้าดูสไลด์อ่ะสไลด์
อะไรนี่ได้ยาวเหมือนกัน
อ่าเห็นไหมฮะ ครับ อ่าแล้วก็ดูตัวแท่นตรงนี้ตัวเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์หนา ห้าหก มิลเลยตรงนี้เห็นไหมฮะดูด้านนี้ ดูความหนาของเจ้าตัวนี้นิชินบอกว่า
ตัวนี้
มีดูมีกันฝุ่นให้ด้วยนะแปรงแบบดันฝุ่นให้เผื่อขี้ฝุ่นมาจับอยู่ที่รางอ่าอันนี้สนใจในรายละเอียดนะเพราะว่ามันคงจะผ่านการพัฒนามาแล้วนะครับเห็นไหมอลูมิเนียมโปรไฟล์ ปึ๊ก นะฮะสไลด์ได้แล้วก็นั้นมีเป็นอ่า นะมีลูกกลิ้งด้วยเห็นไหมลูกกลิ้งรับไม้ นะครับแล้วเผื่อ จะตัดองศาก็มีตัวนี้ให้แยกนะครับตัดองศา แล้วตัวนั้นถ้าเราจะซอยไม้ พลิกได้เลย อ่าพลิกลงไปปุ๊บอ่าซอยไม้มันจะได้หน้าโต๊ะเรียบแล้วก็มีรั้วซอยนะฮะรั้วซอยนี่ก็ ดึงออกมาได้ตรงนี้ก็เท่าไหร่ครับซอยฝั่งนี้ออกมาก็ตีซะว่าได้เจ็ดสิบห้าเซนสบายๆนะครับเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเซนนะครับตรงนี้ก็ คิดว่าไม่น่ามีอะไรตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับอันนี้อาจจะรองรับติดเราเตอร์ได้ก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ตรงนี้ ตัวเครื่องมีครบแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวดูความกว้างรวมแล้วกันนะเนี่ยเมตรเจ็ดสิบหกเซนนะครับความยาวอ่าแล้วพื้นที่ space ด้านข้างนะครับ พื้นที่ space ด้านข้างนี่ มานี่เลยนะอันนี้ตกสองเมตรเลยล่ะสองเมตรสองเมตรสิบเอ่อสองเมตรสิบ สองเมตรสิบเนี่ยครับประมาณนี้นะก็ใช้พื้นที่ใหญ่พอสมควร ครับทีนี้มาดูตัวเครื่องข้างล่างกันนะครับตัวเครื่องข้างล่างถ้าผมจำหน่ายแยกนี่หมื่นกว่าเลยนะครับเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าตอนนี้ผมเอารุ่น brushless มาแล้วนะครับแล้วก็มอเตอร์แยกเป็น scrolling กับตัวเครื่องตัวเครื่องเนี่ยเขาบอกว่า สามพัน วัตต์นะครับส่วนตัว scrolling เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับแล้วก็มีมอเตอร์ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์สำหรับที่เป็นดูดฝุ่นลงมาเพราะว่าบางทีท่านตัด เอ็ม ดี เอ หรือว่า particle เนี่ยฝุ่นมันเยอะนะครับเนี่ยเขาก็ดูดลงมาท่านจะไปไว้ที่ไหนก็ได้แต่เขาให้ถุงผ้าแบบนี้มาท่านจะดึงไปไว้ที่ไกลๆเลยก็ได้เขาก็ลากไปตัวนี้มีอ่าเป็นมอเตอร์ดูดฝุ่นอยู่แล้วนะครับและอะไรอีก ตรงนี้ให้ดูข้างล่างนะงานสวยดีปรับขึ้นลงตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้เขามอเตอร์แยกกันเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถเอาใบขึ้นลงแยกได้แล้วก็เอาตรงนี้ชิน scrolling ขยับที่ตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ อ่าเห็นไหมตัวนี้อาจจะ manual นิดนึงนะดันขึ้นแล้วก็ล็อกที่ข้างหน้าจะขึ้นสูงต่ำยังไงถ้าไม่ได้ใช้ก็เอาลงนะครับตรงนี้ฮะ อ่าอันนี้ก็จะแยกกันแต่เดี๋ยวมาฟังเสียงกันความเจ๋งคือเสียงเงียบมากๆเลยนะครับ ครับตรงนี้เป็นสวิตช์ของเขานะครับให้มาแยกกันเลยอันนี้เป็นมอเตอร์นะครับแล้วอันนี้เป็น scrolling แล้วก็อันนี้เป็นตัวดูดฝุ่นท่านสามารถเลือกใช้ได้กรณีไม่ใช้ scrolling ท่านก็ไม่ต้องเปิดเอ่อเปิดแต่เฉพาะตัวหลักหรือจะไม่ใช้ดูดฝุ่นอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงนะอ่าผมลองเปิดตัวหลักก่อนนะครับ นะนี่เปิดแล้วนะเงียบไหมฮะมี soft start ด้วย เงียบมากๆถ้าท่านชอบความเงียบนะเผลอๆเอาอันนี้อ่าเปิด scrolling เนี่ยเปิดแล้วนะครับดูดฝุ่น อ่าแต่ดูดฝุ่นดัง ดูดฝุ่นดังแต่ตัวเครื่องเบามากๆเนี่ย นี่เปิดแล้วนะ ปิดก็กดอีกทีหนึ่งมันก็จะเด้งขึ้นมาเอออันนี้ผมชอบมากๆเลยคือเสียงมันเงียบแล้วก็เป็น brushless ด้วยนะครับ ครับทั้งหมดดูงานก็ดูนะครับว่างานเรียบร้อยประมาณนี้นะครับมันก็มีความเป็นจีนอยู่บ้างแต่ในราคานี้ผมเอามาลองให้แต่ถ้าเป็นล็อตหน้าผมขอขอปรับราคาขึ้นนะครับเฉพาะล็อตนี้ผมอยากจะเอามาให้ไทยคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาชิกหรือว่าแฟนคลับเราฮะได้ได้ผมเอามาราคาไม่แรงมากนะครับแล้วก็มีอะไรอีกตัวนี้นะครับแล้วผมมีเออตัวนี้เจ๋งก็คือเนี่ยฮะแต่ผมมาแค่สองตัว นะครับก็คือเดี๋ยวผมตัวเนี้ย เป็นตัวที่ ใส่เข้าไปในเบ้าตัวนี้ได้เลยเบ้าเดียวกันนะครับคือเขาเป็นตัวที่ติด edging ครับเราตัดแล้วอะไรแล้วเราจะปิดขอบแล้วก็ใช้ตัวนี้เลยปิดขอบแล้วมี ตัวเหยียบซึ่งผมเคยทำคลิปมันน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับรุ่นเล็กที่ผมเคยทำครับตัวปิดขอบ edging ครับทากาวเป็นกาว hot melt กาวเม็ดเนี่ยแหละครับตัวนี้ใส่ไปในตัวนี้ได้เลยซึ่งผมรวมกันแล้วจำหน่ายอยู่รวมส่งก็น่าจะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย อ่ะหมดเนี่ยฮะถ้าท่านจะเอาทั้งเซตนะแต่มีแค่สองตัวนะตัวนี้ผมมาลองรู้สึกจะมีน้องจองไปคนแล้วก็อาจจะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบก็มีจำหน่ายที่ไทยคอมพิวเตอร์แล้วท่านอยากจะมาดูตัวจริงก็มาได้ครับมีสองรุ่นนี้หรือว่าท่านดูแล้วบางท่านดูจากคลิปเมืองนอกหรือว่าของจีนเนี่ย จะให้เราส่งให้เลยก็ราคาตามที่ผมบอกราคารวมส่งกับราคามารับหน้าร้านก็ลดให้ตัวนี้ลดให้ สองพัน ตัวนี้ลดให้ หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม